สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่หน้าจอกากๆอีกรอบหนึ่งนะฮะ วันนี้ก็จะมาสอนการโหลด KingRoot นะฮะ เอาไว้สำหรับการรูทเครื่องโทรศัพท์นะฮะ หรือเครื่องแท็บเล็ตหรืออะไรต่างๆมากมายนะฮะ รูทได้หมดนะฮะ นี่ฮะ อยู่ไหนวะ ไม่ใช่ดิ เนี่ย ลิงก์นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใต้คลิปนะฮะ มันเป็นข้อดีของการรูทคือ เหมือนเราเป็นเจ้าของซอฟต์แวร์ฮะ เราสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างนะฮะ ทำให้เครื่องเร็วได้นะฮะ หรือจะไปโกงเกมอื่นนี่ได้นะฮะ เนี่ย พอโหลดมาแล้วมันจะเป็นรูปสายฟ้านะฮะ แล้วก็จะเขียนว่า KingRoot แล้วก็กดเข้าไปดูในตัวโปรแกรมมันดีกว่าฮะ มันก็จะขึ้นเวอร์ชันรุ่นโทรศัพท์อะไรต่างๆนานา ติ๊กถูกนี่คือ root แล้วนะฮะ สำหรับคนที่เพิ่งโหลดมา เพิ่งโหลด KingRoot มากดเข้าไปในตัวโปรแกรมนะฮะ พอกดไปปุ๊บ แล้วมันจะขึ้นเป็นอะไรอะ เป็นบอกยังไม่ได้ root ก็ให้กดไปนะฮะ พอกดไปมันจะเป็นตุ่มฟ้าๆอยู่ตรงกลางๆข้างล่างอะ กดไปมันก็จะโหลด 1-100% มั้ง นั่นแหละ ถ้าใครถึง100ก็คือรูทได้นะฮะ ถ้าใครไม่ถึงนี่คือไม่ได้นะฮะ ใครที่ถึงนี่ดูยังไงก็คือ สมมติถ้าถึง 40-50% แล้วอะ แล้วมันมีตัวโปรแกรมอื่นมาให้ติดตั้ง ก็คือมันเป็นตัวโปรแกรมของ KingRoot นะฮะ ก็คือติดตั้งไป ถ้าตัวโปรแกรมมันขึ้นมาให้ติดตั้งแล้วคือ อันนั้นน่ะ คุณรูทได้แล้วเนี่ย โปรแกรมเนี้ยคุณรูทได้แล้วนะฮะ นั่นแหละ เดี๋ยว ถ้ามีข้อสงสัยหรือข้องใจอะไรก็ ใต้คลิปนะฮะ ใต้คลิปมีนะฮะ ถามมาได้นะฮะ ช่วงนี้ก็จะอัพคลิปบ่อยขึ้นนะฮะ นั่นแหละ วันละคลิปเลยก็ได้นะฮะ ถ้าพิเศษหน่อยก็2คลิปฮะ พิเศษใส่หมูนะฮะ ไข่ก็ใส่นะฮะ โอเค เพราะว่าปิดเทอมแล้วนะฮะ ที่ไม่ได้ลงอาทิตย์ที่แล้วคือแก้สอบนะฮะ คือตอนนี้ชิลๆแล้วฮะ สบายๆ นั่นแหละ ก็ถ้ามีข้อสงสัยหรือคำแนะนำอะไรก็บอกได้ใต้คลิปนะฮะ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ฮะ แล้วก็กดติดตามมันด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวเพียงแค่นี้แหละฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ